ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กใครหัวเกมทุกคนนะครับมาอยู่ผมป่าโน้นจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชม วันนี้นะครับมีกิจกรรมสุดปังมาอัปเดตนะครับโดนใจสาวกฟรีไฟแน่นอนชมกับกิจกรรมโอวัลตินนะครับ X Free Fire ล่าแลกลุ้น แจกจัดหนักนะผู้ชมที่มาพร้อมกับ สอง ความพิเศษผู้ชมความพิเศษแรกนะผู้ชมครับก็คือโอวัลติน three in one นะครับที่ทุกคนนะครับคุ้นเคยกับความอร่อยอยู่แล้วผู้ชมครับที่มาพร้อมกับลายพิเศษนะครับ Unlimited นะผู้ชมครับให้สะสมกันทั้งหมด หก แบบเลยผู้ชมก็นะครับโดยกิจกรรมนี้ผู้ชมครับก็คือจะมีทั้งหมด สอง สูตรผู้ชมมีแบบสูตรดั้งเดิมผู้ชมก็จะเป็นสีขาวน้ำตัวนี้เลยนี่สูตรดั้งเดิมผู้ชมกล่องขาวเนาะอันนี้ก็จะเข้มข้นกลมกล่อมนะผู้ชมแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าสีฟ้านะครับหวานน้อยนะครับน้ำตาลลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผู้ชมแล้วก็ตัวนี้ผู้ชมครับจะมีทั้งหมด สอง ตัวอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยผู้ชมครับก็คือกิจกรรมนี้ครับจะมีอยู่ สอง แบบผู้ชมให้เราเลือกผู้ชมครับก็คือโดย สอง กิจกรรมพิเศษนะครับที่เข้ามาผู้ชมกิจกรรมแรกผู้ชมความพิเศษแรกผู้ชมก็คือจะมีนะครับเป็นรูป Free Fire Unlimited ผู้ชมก็คือว่าเป็นรูปตัวละคร Free Fire นะครับติดอยู่ที่กล่องโอวัลตินนะครับให้เลือกถึง หก แบบผู้ชม ส่วนความพิเศษอย่างที่ สอง ก็คือจะมี คิว อาร์ code เอ้ารวมไปแล้ว ส่วนความพิเศษอย่างที่สองนะครับนอกเหนือจากลายพิเศษที่อยู่บนกล่องฟรีไฟล์นะผู้ชมครับยังมีนะครับ item code นะผู้ชมครับมาให้ลุ้นนะผู้ชมรับรางวัลพิเศษนะผู้ชมโดยการสะสมแต้มนะผู้ชมนี่ไงโค้ดนี่นะผู้ชม โดยการสแกน คิว อาร์ code นะครับหน้ากล่องนะผู้ชมครับแล้วก็ตรงหัวกล่องนะผู้ชมครับตรงนี้เลยนะผู้ชมครับแกะนี่ อ่า คิว อาร์ code อีกจุดหนึ่งผู้ชมตรงนี้นะครับเพื่อลุ้นรับรางวัลผู้ชมครับสะสมแต้มนะผู้ชมครับบนกล่องนะครับเพื่อลุ้นรับไอเทมพิเศษนะครับเป็นชุดนะครับ Golden Sun นะผู้ชมครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยผู้ชมว่าเจ๋งมากผู้ชมเป็นชุดสีแดงนะครับตัดด้วยสีทองนะครับเท่ๆนะผู้ชมครับเส้นผมสีขาวสุด cool ผู้ชมหรือจะเป็นแบบ skin ice wall เลยนะผู้ชมชิบะนะครับคือกำลังนั่งดื่มโอวัลตินอยู่ผู้ชมก็คือแบบนี้เลยผู้ชมแบบนี้เลยแบบที่เอ้าผิดอันนะผู้ชมผิดด้านผิดด้าน ก็คือจะเป็นแบบนี้ผู้ชมก็คือชุดนี้จะเป็นชุดที่ผมใส่เลยผู้ชมเห็นไหมนี่เป็นชุดนี้เลยผู้ชมเห็นปะยังสวยผู้ชมมีลายแบบว่าพระอาทิตย์ข้างหลังผู้ชมแล้วที่รองเท้ามีรูปปีกผู้ชมเห็นป่ะนี่แล้วก็ ice wall นะผู้ชมจะเป็นรูปนี้นะผู้ชมเป็นรูปชิบะนะครับน้องชิบะใส่ชุดก๊อตจี้สุดน่ารักผู้ชมนั่งดื่มโอวัลตินอยู่ผู้ชมคือแบบว่า สวยงามมากผู้ชมสำหรับชุดแล้วก็ ice wall นี่ผู้ชมแล้วก็ไม่สามารถรับจากที่อื่นได้ผู้ชมเป็นของ Unlimited เลยผู้ชมแล้วก็อาจจะเป็นของ rare ในอนาคตด้วยผู้ชมครับก็วิธีร่วมกิจกรรมผู้ชมครับเพียงซื้อโอวัลตินรุ่นพิเศษนะครับผู้ชมรุ่น Unlimited นะครับ Edition นะครับ Free Fire ผู้ชมแบบนี้เลยผู้ชมครับที่มีรูปแบบว่าที่ข้างกล่องอาจจะมีรูป Free Fire อย่างนี้ผู้ชมครับก็คือแบบว่า มานะครับผู้ชมและสแกน คิว อาร์ code ผู้ชมครับก็คือ คิว อาร์ code เนี่ยก็จะมีอยู่ สองที่อย่างที่ผมบอกไปแล้วผู้ชมก็คือจะมี คิว อาร์ code ผู้ชมหน้ากล่องผู้ชมอันนี้คือต้องสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อลงทะเบียนผู้ชมครับและ add ไลน์ผู้ชมหลังจากนั้นเราจะสแกน คิว อาร์ code อีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้นะผู้ชมครับเพื่อที่จะ สะสมแต้มนะครับลุ้นรางวัลนะผู้ชมลงทะเบียนนะผู้ชม โดยขั้นตอนนะครับในการลงทะเบียนนะครับทำการลงทะเบียนนะผู้ชมก็จะมีอย่างนี้ผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ให้ดูเลยผู้ชมครับมาไปดูกันดีกว่าขั้นตอนการลงทะเบียนผู้ชมครับนี่โอเคผู้ชมครับก็นี่คือหน้าจอของการลงทะเบียนผู้ชมเมื่อเราสแกนแล้วผู้ชมครับก็คือจะขึ้นมาหน้านี้ผู้ชมก็คือจะเป็นการ add ไลน์โอวัลตินผู้ชมครับแล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยผู้ชมนี่กดเข้าไปตรงหน้านี้ผู้ชมนี่เห็นปะพอกดปุ๊บก็จะเข้าหน้าเว็บโอวัลตินนะครับแล้วก็ทำนี่ครับนี่ โอวัลติน X Free Fire นะครับล่าลุ้นรางวัลชมนี่คือหน้าหลักผู้ชมนี่คือแบบว่าเนี่ยถ้าเรา add ไปแล้วลงทะเบียนแล้วผู้ชมก็จะมีรูปเราอยู่ตรงนี้ด้วยผู้ชมครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือจะฝั่งนี้จะเป็นด้านด้านแต้มสะสมนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นสิทธิ์ในการลุ้น iPhone ผู้ชมก็ต้องบอกก่อนเลยผู้ชมว่ากิจกรรมเนี้ย นอกจากที่เราจะแลกรางวัลเป็นชุดโกลเด้นหนึ่งฝั่งนี้เลยผู้ชมกับ iWall ผู้ชมยังมีให้ลุ้นรางวัลอื่นๆอีกมากมายผู้ชมไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสอง นะครับทุกเดือนผู้ชมครับคือแบบว่าเป็นสิทธิพิเศษผู้ชมคือแบบว่าไม่ว่าเราจะใช้แต้มไปแล้วก็แล้วแต่ผู้ชมครับแต้มที่เหลือก็สามารถเอามาลุ้น iPhone ได้ผู้ชมครับแล้วก็ หลายคนนะครับคงอยากได้แน่นอนผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะมาบอกคุณผู้ชมก็ที่ก็โอเคผู้ชมครับเสร็จแล้วเราก็จะมากดที่สแกนเลยผู้ชมครับนี่ กดปุ๊บ แป๊บนึงแล้วมันก็จะขึ้นหน้ามาผู้ชมก็นี่ครับผู้ชมแล้วก็ทำการสแกน เออไม่ค่อยชัดเลย อ้าวเห็นไหมผู้ชมครับก็จะได้มาหนึ่งโค้ดนะผู้ชมแล้วเราก็หยิบกล่องอื่นมาสแกนต่อผู้ชมกดช่องที่สองผู้ชมสแกนต่อเลยนี่ อ่าได้สองโค้ดผู้ชมแล้วก็ หยิบมาสแกนอีกผู้ชม อืมสามโค้ดผู้ชมแล้วก็ หยิบกล่อง <laughs> พอดีว่าเราซ้อนกันเยอะไปหน่อยผมหยิบ กล่องตรงนี้มาสแกนท่านผู้ชม ผมซื้อมาเยอะท่านผู้ชมประมาณแปดสิบกล่องได้ท่านผู้ชมครับคือว่าเออกะว่าสแกนเอาเต็มที่เลยท่านผู้ชมนี่ อืม โอเคท่านผู้ชมเมื่อเราสแกนเสร็จใช่ไหมท่านผู้ชมครับเราก็กดสะสมคะแนนท่านผู้ชมครับปุ๊บนี่เลย อ่าพอกดสะสมคะแนนเสร็จท่านผู้ชมครับก็จะขึ้นว่าสแกนเสร็จสิ้นท่านผู้ชมว่าสะสมคะแนนเสร็จสิ้นท่านผู้ชมเราได้คุณได้รับห้าคะแนนท่านผู้ชมครับก็ปิดไปท่านผู้ชม แล้วเราก็ไปดูท่านผู้ชมไปดูที่หน้าแลกรางวัลท่านผู้ชมนี่ ตรงหน้าแลกรางวัลท่านผู้ชมเราก็จะมีแต้มอยู่ห้าแต้มท่านผู้ชมครับก็คือแบบว่ามันจะมีให้แลกของสองอย่างท่านผู้ชมครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการแลกกล่องท่านผู้ชมนี่อันนี้แลกกล่องนี่คือเราต้อง login นะท่านผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าตรงแลกกล่องเนี่ย item ที่เขาให้ login นี่คือเราต้อง login กับ ไอ ดี นะครับที่เราใช้ login กับเกม Free Fire ไว้ท่านผู้ชมครับถ้าน้อง login ด้วย Facebook น้องก็ใช้ Facebook ถ้าน้อง login ด้วย Gmail น้องก็ใช้ Gmail login นะครับพี่ใช้ Facebook ในการ login นะครับพี่จะกด Facebook ท่านผู้ชมในการ login ไปท่านผู้ชมนี่ อ่านี่คุณผู้ชมครับก็คือ สิทธิ์ที่สามารถแลกได้คุณผู้ชมก็คือห้าแต้มพี่สามารถแลกได้สองกล่องคุณผู้ชมเพราะว่าสองแต้มคุณผู้ชมตรงนี้เขาจะบอกเลยว่าสองแต้มสามารถแลกได้หนึ่งกล่องคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีห้าแต้มเราสามารถแลกได้คุณผู้ชมสองกล่องคุณผู้ชมครับและพิเศษคุณผู้ชมครับเมื่อเราเปิดครบคุณผู้ชมตอนนี้เปิดเพิ่มอีกห้ากล่องครับลุ้นล้อมกล่องพิเศษคุณผู้ชมเราก็อ่ะลองเปิดก่อนคุณผู้ชมสองกล่อง นี่ครับแลกได้สองกล่องเปิดสองกล่องคุณผู้ชมครับนี่ จึ๊บ อ่าได้กล่องไฟคุณผู้ชมครับเที่ยวนี้แล้วก็เขาบอกว่าเปิดอีกสามกล่องเพื่อพบกล่องพิเศษคุณผู้ชมครับก็คือตอนนี้ผมเปิดไปแล้วกี่กล่องแล้วเนี่ย ตอนนั้นสี่แต้มก็สองกล่องนี่อีกสองกล่องก็เท่ากับว่าผมเปิดไปสี่กล่องแล้วคุณผู้ชมครับเปิดอีกสามกล่องก็จะเป็น เจ็ดกล่องคุณผู้ชมแล้วก็กล่องพิเศษจะเป็นกล่องที่แปดงั้นเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มคุณผู้ชมเพื่อจะเปิดก่อนคุณผู้ชมครับโอเคขออนุญาตไปเติมแป๊บนึงนะครับโอเคคุณผู้ชมครับผมก็ได้ทำการเติมเพิ่มคุณผู้ชมแล้วก็รวมคะแนนมาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราก็จะมาแลกเพิ่มคุณผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้พาไปดูก่อนคุณผู้ชมของรางวัลอื่นที่เราสามารถแลกได้คุณผู้ชมเห็นไหมนี่มีบัตรนะคุณผู้ชมครับ Shopee นะครับส่วนลดแทนเงินสดนะคุณผู้ชมมูลค่าห้าสิบบาทด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ Shopee นะครับส่วนลดแทนเงินสดมูลค่าหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมแล้วก็สามารถแลกโอวัลตินนะคุณผู้ชมครับแบบแพ็คสี่กล่องได้ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมนี่สามารถแลกโอวัลตินมาต่อยอดแล้วมาแลกเติมเพิ่มได้คุณผู้ชมแล้วก็มีนี่ครับคุณผู้ชมหูฟังด้วยนะครับกระจกคุณผู้ชมครับพัดลม ลำโพงบลูทูธคุณผู้ชมเห็นเปล่ามากมายคุณผู้ชมแล้วก็มีตุ๊กตาคุณผู้ชมจิ้งจอกน้อยแก้วเยตินะครับของ Free Fire คุณผู้ชมแล้วก็ มีอื่นๆอีกมากมายคุณผู้ชมแล้วก็พิเศษคุณผู้ชมนอกจากของรางวัลที่เราแลกตรงนี้คุณผู้ชมครับทุกแต้มที่เรามีคุณผู้ชมครับต่อให้เราแลกรางวัลไปแล้วคุณผู้ชมครับก็จะสามารถนี่คุณผู้ชม เอาไปคุณผู้ชมสะสมเป็นแต้มลุ้น iPhone นะครับในแต่ละเดือนได้ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าแรกแป๊บนึงนี่คุณผู้ชมว่านี่ผมมีสิบหกสิทธิ์ในการลุ้น iPhone แล้วคุณผู้ชมในทุกๆเดือนคุณผู้ชมครับก็คือครั้งที่หนึ่งจะเริ่มที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดคุณผู้ชมเดือนสองคุณผู้ชมครับก็นี่เห็นป่ะผมมีสิทธิ์ลุ้น iPhone ถึงสิบหกสิทธิ์แล้วคุณผู้ชมก็คือว่าทุกแต้มที่เราใช้ไปสามารถเป็นสิทธิ์ได้หมดคุณผู้ชมครับและนี่เราก็จะไปแลกรางวัลกันคุณผู้ชมนี่ หลายคนคงอยากเห็นกล่อง Golden Sun แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับก็คือมันจะมีกล่องพิเศษอยู่หนึ่งกล่องคุณผู้ชมก็คือชื่อว่ากล่องนะครับ มันกล่องทั่วไปจะเป็นกล่องโอวัลติน box ใช่ไหมผู้ชมแต่มันจะมีกล่อง Golden Sun คุณผู้ชมเป็นกล่องสีทองนะมันพิเศษคุณผู้ชมเมื่อเราแลกเจ็ดกล่องใช่ไหมคุณผู้ชมกล่องที่แปดนะครับจะเป็นกล่อง Golden Sun คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการแลกให้ดูคุณผู้ชมนี่ ผมแลกไปแล้วเอ่อสี่คุณผู้ชมผมก็แลกอีกสามคุณผู้ชมก็จะเป็นเจ็ดคุณผู้ชมอ่าได้เป็นกล่องไฟคุณผู้ชมไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับนี่ต่อไปคุณผู้ชมเป็นกล่องต่อไปคุณผู้ชมกล่องสุดท้ายคุณผู้ชมครับนี่กล่องที่สี่ อ่านี่คุณผู้ชมกล่อง Golden Sun คุณผู้ชมก็ได้เป็นรองเท้ามาคุณผู้ชมครับมานี่กดตกลงไปเลยคุณผู้ชมครับ นี่คุณผู้ชมก็หมดแล้วคุณผู้ชมไม่สามารถแลกได้คุณผู้ชมกล่องที่แปดคือเป็นกล่อง Golden Sun คุณผู้ชมจริงๆมันต้องขึ้นเป็นกล่องสีทองนะ แต่เหมือนจะบั๊กหรือยังไงไม่รู้คุณผู้ชมมันเลยไม่ขึ้นคุณผู้ชมครับกล่องทองเมื่อกี้ แต่มันได้เป็นรองเท้าเลยคุณผู้ชมก็คือว่ากล่องที่แปดคุณผู้ชมก็คือง่ายว่าพอน้องแลกเจ็ดกล่องคุณผู้ชมกล่องที่แปดน้องจะได้เป็นกล่องทองแน่นอนคุณผู้ชมก็คือว่าจะเป็นแบบว่าคือว่าเป็นสูตรลับคุณผู้ชมครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากจะได้ชุดแบบแน่นอนคุณผู้ชมได้ได้แน่นอนคุณผู้ชมก็คือกล่องที่แปดคุณผู้ชม แลกทั้งหมดนะผู้ชมครับก็เนี่ยสิบหกกล่องผู้ชมครับกล่องที่แปดจะได้เป็นกล่อง Golden Sun หรือกล่องสีทองผู้ชมครับซึ่งในกล่องนั้นจะการันตีนะครับว่ามีชุดแน่นอนผู้ชมครับก็โอเคหลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าก็โอเคนะผู้ชมครับหลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ชุดนะครับกับ ice wall นะครับหน้าตาเป็นยังไงและสวยแค่ไหนผู้ชมผมก็จะพาไปดูกันเลยผู้ชม ก็ต่อไปผู้ชมครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าชุดนะครับเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนี้ผู้ชมนี่คือชุดผู้ชมที่ผมจะมารีวิวผู้ชมก็จะเป็นชุดนะ Golden Sun ผู้ชมครับก็คือจะเป็นชุดแดงผู้ชมครับมีแรงเดินแน่นอนผู้ชมครับหลายคนชอบบอกผู้ชมชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินผู้ชมครับก็จะเป็นชุด Golden Sun ครับดูรองเท้าก่อนรองเท้ายังมีปีกครับผู้ชมครับคือแบบว่าอย่างสวยผู้ชมแดงทั้งชุดเลยนะครับก็ชุดนี้ครับเท่มากและสามารถแยกส่วนได้ด้วยผู้ชมในทางด้านของชุดนะครับเราสามารถเอาไปใส่กับอย่างอื่นได้ผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่ากางเกงผู้ชมสามารถแยกส่วนได้หมดผู้ชมรองเท้าก็สามารถแยกส่วนได้ผู้ชมครับนี่ข้างหลังก็จะเป็นรูปพระอาทิตย์ผู้ชมครับอย่างสวยผู้ชมครับแต่หลักๆคือส่วนหัวผู้ชมก็จะมีหน้ากากผู้ชมมีหน้ากากด้วยนะนี่ แต่ว่าหลักๆที่ผมไม่ได้ใส่หน้ากากเพราะว่า อย่างที่รู้ครับว่าเอกลักษณ์ช่องผมคือผมจะใส่เป็นหัวกระต่ายผู้ชมเห็นปะมันใส่กับอะไรก็เข้าจริงๆผู้ชมครับใส่กับหัวกระต่ายก็เข้าผู้ชมครับชุดมันสวยอยู่แล้วผู้ชมครับบอกเลยว่าชุดนี้ limited มาผู้ชมแล้วก็อีกอย่างนึงผู้ชมนี่คือ ice wall ชิบะผู้ชมที่ผมพูดไปแล้วผู้ชมก็คือ เป็น ice wall นะครับลวดลายนะครับเป็นชิบะนะครับใส่ชุดก๊อตจินะครับนั่งดื่มแบบว่าโอวัลตินอยู่ผู้ชมก็คือแบบว่าหน้าน้องก็น่ารักมากผู้ชมแล้วก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยผู้ชมเห็นปะเป็นนมนะครับและช็อกโกแลตนะครับวนรอบ ice wall ผู้ชมแล้วก็มี ข้าวนะครับสาลีด้วยนะผู้ชมครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของโอวัลตินเลยผู้ชมครับคือแบบว่าเห็นแล้วแบบว่าสดชื่นนะผู้ชมครับรู้สึกหิวอยากกินโอวัลตินขึ้นมาเลยผู้ชมครับก็สวยงามมากผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้นะผู้ชมครับคือในเซิร์ฟอะยังไม่ค่อยมีใครใส่ชุดนี้นะผู้ชมเนื่องจากว่ายังไม่ค่อยมีคนได้ผู้ชมมันได้ยากพอสมควรผู้ชมเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดใครนะครับที่ อยากได้ชุดนี้นะผู้ชมคือแบบว่าอยากได้ทางด้านของชุดนี้ผู้ชมมากับ ice wall ผู้ชมแบบว่าคือผมไม่ใช่สายสุ่มอะครับพี่แต่ผมแบบอยากได้ผู้ชมผมเป็นสายเหมาตู้เหมือนพี่ครับผมก็คือว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายเหมาตู้ผู้ชมครับเป็นแบบว่าเป็นไม่ใช่สายสุ่มผู้ชมครับผมก็ มีสูตรลับจะมาบอกคุณผู้ชมครับคือแบบสูตรนี้นี่คือแบบว่าไม่บอกผ่านผู้ชมไม่บอกใครด้วยผู้ชมครับบอกน้องคนเดียวผู้ชมในคลิปที่แล้วก็ไม่ได้มีพูดด้วยผู้ชมครับก็สำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าสูตรลับทำยังไงผู้ชมก็คือแบบว่าทางด้านของชุดนี่ผู้ชมครับมันการันตีนะครับว่าจะได้ชุดแน่นอนผู้ชมก็คือเป็นกล่อง Golden Sun ผู้ชมกล่องสีทองผู้ชมคือปกติเราสุ่มทั่วไปจะเป็นโอวัลติน box ผู้ชมจะเป็นกล่องสีแดงเนี่ยแต่ครั้งสุดท้ายของพี่ที่ว่ามัน bug อะจะเป็นกล่องสีทองผู้ชมก็คือเป็น Golden Sun นะครับกล่องนั้นอะจะลุ้นเลยผู้ชมรับชิ้นส่วนผู้ชมก็คือว่าของชุดนี้ผู้ชมการันตีแล้วว่าได้ชุดแน่นอนผู้ชมก็คือในชุดนี้จะแยกออกมาได้ทั้งหมด ห้าส่วนผู้ชมหนึ่ง สอง สามแล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน อ่านี่ผู้ชมก็เต็มชุดนั้นเต็มยศนะผู้ชมก็จะมีหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วน สี่ส่วนห้าส่วนผู้ชมจะแยกออกมาได้ทั้งหมดห้าส่วนผู้ชมครับก็ถ้าใครนะครับอยากได้ชุดนี้นะครับแบบการันตีนะครับแน่นอนนะผู้ชมแบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสุ่มผู้ชมเป็นสายเหมาตู้แบบพี่นะผู้ชมคือแบบเหมาเลยผู้ชมครับเราไม่เน้นสุ่มเราไม่เน้นลุ้นครับเราเน้นได้แน่นอนผู้ชมครับไม่ยากผู้ชมครับเพียงนะครับผู้ชมเปิดกล่องโอวัลตินนะผู้ชมครับให้ครบสี่สิบกล่องนะครับหรือซื้อโอวัลตินนะผู้ชมแบบนี้นะครับแปดสิบกล่องนะผู้ชมครับก็สามารถที่จะได้เซ็ตนะผู้ชมครับเต็มชุดแบบนี้ไปเลยผู้ชมคือแบบได้ชุดนี้ทั้งชุดเลยผู้ชมครับโดยไม่ต้องลุ้นนะครับซึ่งย้ำว่าชุดนี้มีจำนวนจำกัดนะผู้ชมก็คือแบบว่ามีการจำกัดจำนวนนะครับถ้าเกิดน้องไม่ลุ้นตอนนี้ไม่สุ่มตอนนี้นะครับ อนาคตนะครับมีโอกาสที่ชุดนี้นะครับจะหมดนะครับผู้ชมถ้าหมดแล้ว สุ่มไม่ได้แล้วนะผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคือของดีมีจำกัดผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะผู้ชมไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสุ่มผู้ชมจัดไปเลยครับโอวัลตินนะครับแปดสิบกล่องผู้ชมครับแล้วก็เอามาสแกนกันให้ตาแฉะไปเลยผู้ชมครับแล้วก็ลุ้นนะผู้ชมครับเพื่อจะรับชุดนี้ไปเลยผู้ชมครับบอกเลยว่าสวยมากผู้ชมชุดนี้นะครับสวยจริงผู้ชมครับคือบอกว่าใส่แล้วสาวกรี๊ดผู้ชมตอนนี้คือแบบว่าในโซนก็ยังไม่ค่อยมีใครใส่ผู้ชมยังไม่ค่อยมีใครเอาไปแอคผู้ชมเพราะฉะนั้นใครอยากได้ผู้ชมก็บอกนะครับว่าเปิดครบสี่สิบกล่องผู้ชมก็คือเป็นกล่อง Golden Box ผู้ชมสี่สิบกล่องผู้ชมหรือซื้อโอวัลตินนี่ผู้ชมครับแปดสิบกล่องผู้ชมรับไปเลยครับไม่ต้องลุ้นผู้ชมก็คือแบบทางเซตเลยผู้ชมครับซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนผู้ชมได้ก่อนผู้ชมแถมที่สำคัญแต้มที่เราแลกไปไม่ได้หายไปไหนผู้ชมครับแต้มที่เราแลกไปนะครับเขาเอาไปรวมนะครับลุ้น ไอโฟน สิบสอง ทุกเดือนผู้ชมสามารถเช็ครายชื่อผู้โชคดีได้ด้วยผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องดวงดีอ่ะเกิดน้องซื้อแปดสิบกล่องไปน้องได้ชุดไปแล้วใช่ไหมผู้ชมครับน้องได้ iPhone ด้วยนี่คือดวงดีสุดเลยผู้ชมครับคือแบบว่ารางวัลเนี่ยสุดยอดเลยผู้ชมครับบอกเลยว่าเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้นะผู้ชมดีๆแบบนี้ผู้ชมชาวฟรีไฟอย่างเรานะครับต้องไม่พลาดนะครับเริ่มวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะผู้ชมโดยไอเทมนะครับเด็ดจากฟรีไฟนะครับตามล่าได้จนถึงสิบห้าเมษายนเท่านั้นนะผู้ชมครับไปซื้อโอวัลตินแล้วมาสแกนกันเลยผู้ชมครับบอกเลยว่า ถ้าเกินสิบห้าเมษายนไปแล้วไม่สามารถลุ้นไอเทมได้แล้วนะครับแต่ว่าที่ว่ายาวไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยเพื่อให้เราลุ้น iPhone กันเฉยๆผู้ชมว่าพอเราเติมไปแล้วเราก็มีสิทธิ์ลุ้น iPhone อย่าลืมนะครับใส่ก่อนเท่ก่อนนะครับมีก่อนเท่ก่อนผู้ชมก็ อันว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ผู้ชมครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยผู้ชมครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอพระอภัยมาในสินสมุทรสุดสาครด้วยนะผู้ชมครับก็ไปแล้วผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ชมครับคลิปนี้ผิดพลาดไงก็ต้องขออภัยด้วยผู้ชมครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ว่าหัดรีวิวผู้ชมสินค้านะครับผู้ชมก็ ตื่นเต้นผู้ชมแล้วก็ มีประมาทบ้างผู้ชมมีติดติดขัดขัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยผู้ชมครับ พี่จะพยายามแก้ไขผู้ชมก็อย่าลืมผู้ชมก็ใครที่กินโอวัลตินอยู่แล้วหรือว่าไม่ได้กินก็แล้วแต่ผู้ชมก็สามารถที่จะซื้อมาลุ้นได้ผู้ชมบอกเลยว่าต่อไปนะครับถ้าเกิดเห็นพี่ในโซนผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโหมดซีซีหรือโหมดแรงผู้ชมพี่ใส่ชุดนี้แน่นอนผู้ชมบอกเลยว่าเจอกันเซตนี้ผู้ชม เทพแน่นอนผู้ชมครับคือตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครใส่เดี๋ยวพี่จะไปใส่โชว์เทพผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผู้ชม